สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมวิชัย ptt นะครับ วันนี้มาดูอีกรอบนะฮะกับ MU 5702 นะครับ หลังจากที่มีลูกค้านะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ดูแล้วนะครับ 1 ปีที่ผ่านมานะครับ ถามว่ารุ่นนี้มีปัญหาอะไรไหมนะครับ ลองมา recheck ปัญหากันดูนะครับ คือรุ่นนี้นะครับเป็นรถที่ บอกตรงๆว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากนะครับ เมื่อของคูโบต้านะครับ เพราะว่า แรงม้านะครับ 57 แรงม้า แรงบิดที่ 213.1 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นรถที่มีน้ำหนักตัวนะครับ รวม weight หน้านะครับ weight หลัง 2 ตัน 8 นะครับ ดันดินก็ดีนะครับ ไถก็ดี เกียร์ก็คล่องนะครับ ราคาก็ น่าฟังนะครับ ตัวนี้ 870,000 นะครับ ตัวนี้ 870,000 หลายๆท่านก็อาจจะได้ลิ้มลองไปแล้ว ได้ลองได้ใช้ได้ขับได้ทดสอบกันไปแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี้เป็น 8 เกียร์ด้านหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะครับ เป็นเกียร์ synchro shuttle ที่สมบูรณ์แบบ ที่สุดนะครับ ตอนนี้นะครับ เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถแต่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับผม ตัวนี้พวกสเปคยางต่างๆ นี่ก็ เราได้รีวิวกันไปบ้างแล้วนะครับ ยางหน้าเนี่ยจะไม่เหมือน 70 นะครับ เพราะว่า จะอ้วนกว่านะครับ ถ้า 70 มันจะเป็นกลมๆแหลมๆนะฮะ ดอกยางก็คนละแบบนะครับ คานหน้าก็ไม่ใช่ 70 นะฮะ เป็นคานของเขาเองเลยนะครับ เวทหน้ามีให้นะครับ ข้างหน้านี่ก็ น่าจะ 200 กว่าโลนะฮะ ข้างหลังอีก ตัวละ 50 กิโลนะครับ นี่นะฮะ 50 กิโลนะฮะ สองก้อนนี้ก็100นะครับ สองฝั่งนู้นรวมเป็น 200 นะครับ 200 ก็ข้างหน้าก็น่าจะ 200 กว่านะครับ ก็ไม่ได้ถอดมาชั่งนะครับ ไม่ได้เขียนไว้นะครับ ช่วงล่างนะครับของช่วงหลัง ของ MU นะฮะ ตอนนี้จะติดตรงนี้นะฮะท่านใดที่เอาไปลากพ่วงสาลี่นะฮะ สลักตัวนี้จะใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ท่านใดที่จะเอาไปลากพ่วงสาลี่ต้องแปลงตัวนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่า ชุดแขนลากมันจะเป็นแค่เบอร์ 2 ตัวนี้นะฮะ ชุดตาไก่ที่เป็นอยู่กับพวกเทรลเลอร์นะฮะมันจะใส่ไม่ได้ เพราะนั้นต้องแปลงนะครับ ต้องแปลงหูเนี่ยมันให้มาใหญ่ นะครับ ไอตัวเหลืองๆหลายท่านก็สงสัยนะครับ ตัวนี้เป็นปรับรอบ PTO นะฮะ เร็วก็ช้านะฮะเนี่ยฮะตรงนี้นะฮะ รอบจะ750 แล้วก็ 540 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แต่ตัวปรับ on off จะอยู่ข้างบนนะครับเนี่ยฮะเหลืองๆนะฮะสีเหลืองนะ เบาะก็สามารถปรับ ได้นะครับ ปรับความนุ่มนะครับ ปรับตรงนี้นะฮะ จะมีสปริงอยู่ตรงนี้ ปรับ บางทีน้ำหนักคนไม่เท่ากันนะครับ คนใดที่ตัวใหญ่ๆนะก็ปรับให้มันแข็งๆมันจะได้เด้งนะฮะ ถ้าปรับนิ่มๆมันก็ยวบตั้งแต่เรานั่งฮะรถมันก็ไม่เด้ง มันก็ทำให้รถมันแข็งนะครับ หลายๆท่านก็ดูมาแล้วนะครับ แต่ เที่ยวนี้ผมจะให้ดูแบบไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับ ตัวนี้ถังน้ำมันนะครับ ต้องใช้กุญแจนะครับนี่ฮะต้องใช้กุญแจตัวนี้นะครับ ในการเปิดถังน้ำมัน ก่อนที่จะเปิดได้มันไม่เหมือนรุ่นอื่นนะฮะ จะมีอยู่ MU นะฮะที่ต้องใช้ฝาใช้กุญแจเปิดฝาถังนะครับ แต่รุ่นอื่นก็จะหมุนได้เลยนะครับ อย่างเช่น เหรียญตัวเนี้ยหมุนได้เลยนะฮะ เนี่ยหมุนได้เลยครับ ทุกรุ่นเลยนะมีตัว MU นะฮะถ้าเป็นของคูโบต้าต้องใช้กุญแจนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานดีไหมหลายๆท่านก็รีวิว มาเยอะนะครับ ใช้งานไม่มีปัญหานะครับ ส่วนมากจะบอกว่ามันหนักเกินไปเอาไปลงนานะครับ ถ้าลงนาผมบอกเลยว่าไม่ค่อยดีครับ เพราะว่าน้ำหนักตัวที่เยอะนะครับ แต่ว่างานไร่นี่ของเขาเลยสมบูรณ์แบบมากนะครับ ตอนนี้เรามีรถพร้อมจำหน่ายนะครับ ขอให้สั่งซื้อเราก็จะมีให้ท่านเลยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้นะฮะอยากจะเสริมนิดนึงครับ ตัวนี้จะมีที่อัดจระบีตรงนี้นะครับ เคยรีวิวไปแล้วแต่ว่า ตัวนี้มันจะเป็นการออกแบบเพลาที่สมบูรณ์แบบ สำหรับเวลาลากนะครับ ก็จะ แข็งแรงขึ้นนะครับ มันน้ำมันซีลล้อจะไม่รั่วนะครับ ให้ดู ซื้อไปใช้ไม่ผิดหวังครับราคา 870,000 นะครับ ถูกกว่า 70 แพงกว่า 60 นะครับ บอดี้ใหญ่นะครับ น้ำหนักเยอะ ดันดินดีนะครับ ใช้งานคล่องตัววิ่งบนถนนเร็วนะฮะ ท่านจะหารถที่สมบูรณ์แบบแบบนี้นะครับ ได้ที่ไหนครับ นอกจากตัวนี้นะฮะ ราคานี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้ครับ ที่คูโบต้าจากเกษตรยนต์หนองบัวลำพูนะครับ มี2สาขานะครับ สาขาศรีบุญเรือง กับสาขาใหญ่ที่หนองบัวลำพูนะครับ หรือโทรติดต่อที่เบอร์วิชัยนะครับ 0833383507 นะครับ มีรถแทรกเตอร์ทุกรุ่นทุกขนาดนะครับ ส่งจริงครับ ส่งจริง ท่านไหนที่ไม่มั่นใจไม่ต้องติดต่อมานะครับ <laughs> เพราะผมโดน cancel ไปคันหนึ่งแล้ว เห็นบอกว่าอยู่ไกลไม่กล้าโอนเงิน เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ เราก็ขายนะฮะ ผมก็ขายทางออนไลน์นะฮะ นะครับ เรามีทุกรุ่นฮะเนี่ยร้านเราก็มีฮะ เรามีจริงครับ บางคนบอกไม่มั่นใจไม่มั่นใจไม่ต้องติดต่อมาครับ ท่านซื้อใกล้บ้านท่านเลยนะครับจะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับเราก็ไม่กล้าไปส่งนะฮะ บางทีถ้าไม่กล้าไม่โอนเงินมาเราก็ไม่กล้าไปส่งลูกค้านะครับเพราะว่า เผื่อไปแล้ว ไม่เอาหรืออะไรยังไงฮะคือเป็นการการันตีครับเพราะร้านเรามีจริงอยู่แล้วฮะ เราไม่ได้โกหกมดเท็จนะครับ เราขายของเนี่ยเราก็มีจรรยาบรรณนะครับ ขายของเราก็ ต้องมีความซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับ เราส่งทุกเคสครับไม่เคยมีเคสไหนที่ไม่ส่งนะครับ ถ้าเคสที่ไม่ส่งแล้วมีหลอกลวงเนี่ยผม น่าจะโดนจับไปตั้งนานแล้วฮะนะฮะอันนี้พูดกันตรงๆนี้ฮะ เราไม่มีโกงอยู่แล้วครับ เรามีจริงครับร้านเรามีจริงนะครับตัวตนมีจริงหมดนะครับ หน้าร้านเรามีครับเนี่ยหนองบัวนะครับมาดูได้เลยนะครับ โอเคครับท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อมานะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ